ตีไปเลี้ยวแค่นึง ไปครับผม โอ้ปั๊บ
สวัสดีครับ ผมประมวลคนหนองตูมครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ สิพาไป เที่ยวเล่ครับผมเที่ยวทะเลตามหาลุงครับ เบิ่งครับผมนี่ครับ ไปกับก๊อฟกับไปเดีย สามคนครับผมออกทริปมื้อนี้ แต่ว่าก่อนไปฮอดทะเลนี่ทางลงเขาครับผม
ทางลงเขา เพราะว่าหมองอยู่นี่มันเป็นอยู่ เทิงเขาครับ นี่ครับผม ทางโค้ง โค้งไปตามเขาลงเขาไปเรื่อย เดี๋ยว นะครับผมเบรกอย่างเดียว นะครับผม นี่เขาโค้งครับผมมา สุดยอดครับผมโค้งนี่ โค้งหักศอกอีหลีครับผม โค้งนี่แห้งจังครับผม ฟังเสียงเบรกรถดังเย็ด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  ครับผมไป ลงเขาอย่างเดียว เบรกไว้อย่างเดียวครับผมไม่ได้บิดเลย ขาไปแปะไม่ต้องอันติดเครื่องเลยดีกว่า <laughs> เบรกอย่างเดียว เขาเจ้าก็ปลูกไผ่หลายๆครับน้ำขางทาง เขาเจ้าเห็ดสวนเห็ดหยังกัน นี่รถใหญ่เขาเจ้า เป็นคลองน้ำผ่านไหลผ่านลงจากไอ้ เทิงภู นี่ครับผมวันนี้ บ้านเมืองเจ้าก็เป็นที่ละลางคนก็เฮ็ดอัน ปลูกหน่อไม้น้ำขางทาง ปลูกสวนหน่อไม้ หน่อไม้แพงนะครับอยู่ทางนี้ นี่ครับผม เบรกอย่างเดียว บ่ได้บิดทรง ทิวทัศน์ลงเขาก็ใกล้ๆตีนเขาละ ทางล่างเป็นไอ้คลองน้ำครับ หัวกันเขาเจ้าเป็นคลองน้ำ บ่เห็นพี่น้องบ่เห็นน้ำ เขาโค้ง ทิมระยะกันไว้ครับผม มื่อนี้เป็นวันอาทิตย์รถบ่หลายครับผมดีอยู่รถบ่หลาย 5 กิโลแล้วครับผมแต่แลนมานี่ บ่รู้ว่าคันนี้มันดี ไปกลับได้วะ ทดสอบกันเบิ่งครับผมรถซื้อมาปีกว่าแล้วคันนี้ก็ได้ ยืมรถเพิ่นมา รถเจ้าของแบตบ่ค่อยมี มีแต่เสียงเงิน เบรก หน่อไม้ปลาหน่อไม้น้ำขางทางครับผม เขาเจ้าเห็ดงามครับ เขาเจ้าขุดเอาดินมาคูนขึ้นครับผมครับผมเขาเจ้ามาเฮ็ดสวน เขาเจ้าเอาดินมาคูนขึ้นให้มันนอขาวๆขายได้ราคาดีๆ ลงมานี่ ลงเขา เขาจะปลูกหน่อไม้ส่วนมากนิยมปลูกหน่อไม้ มันเนี่ยอยู่ในตีนเขาเนาะ พอหมองทำงานเนี่ยอยู่หมองสูง อยู่เทิงเขาก็เล่นลงมาหาน้ำทะเล ความลึกของน้ำทะเลมันเล่น ต้องลงเขาเนี่ยครับผมบรรยากาศไกลๆครับงามๆลงเขาอีกแล้วเบรกอย่างเดียวครับเสียงเบรกนะเย็ดเย็ดเย็ด อันนี้ไปทะเลบาหลีครับวันนี้ ครับผมรถใหญ่กระสวนมารถ สิบล้อ ลมแห้งครับแดดอากาศดีมื้อนี้ หมอยแก่การออกมาท่องเที่ยวอยู่ครับผม ได้ถือโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง นะครับผม อันนี้สวนใบบักสมโอว้าวสวนสมโอเขาเจ้า อยู่ข้างทาง เก็บบรรยากาศงามๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่ บ่ได้หันได้มาไต้หวันก็ เบิ่งไว้ครับคนที่อยากมาเที่ยว คนที่เคยมาแล้วก็ เบิ่งได้ก็ได้กันครับผม เพราะผมบอลเคยมาผมก็เลยมาก็เลยถ่ายคลิปไปเบิ่ง นี่ครับผมบรรยากาศชิวๆ ขี่รถกินลม ไปหันไปนี่ก็ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน เพราะว่า เบิ่งแต่ของมันนั่นแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำ ว่าบ้านเมืองเขาเจ้าเป็นจั่งใด คือกันกับบ้านเมืองเฮาบ่ ถนนหนทางเขาเจ้าก็ ลาดยางส่วนมากมีลาดยาง หลายครับบ่มีดอกไอ้นั่น ทางลูกรัง ปลูกม่วงน้ำข้างทางครับอันนี้ อย่างโรงงานหินบ่ มีแต่หิน วันอาทิตย์โรงงานเขาเจ้าปิดครับเนี่ย มองที่ก็ปิด คนนี่ไปท่องเที่ยว ที่ไปอยู่แหล่งท่องเที่ยวแล้วครับพวกเรา ครับผมนักปั่นก็มีครับผมนักปั่นสองล้อโอ้นะครับผม ปั่นนักจักรยานขึ้นเขา ออกกำลังกาย อันนี้ นักปั่นมอนปั่นครับอันนี้ นัก ขี่จักรยานไฟฟ้าพอปั่นเมื่อย อันนี้รถมองนั่นว่าขนส่งเขาเจ้าว่า ดอกไม้น้ำขางทางก็สวยงาม บรรยากาศโอ้โห จัดสวนอย่างสวยงามเลยครับทั้งทึ่ง นี่ครับผมถือใกล้แล้วใกล้ฮอดบาหลีแล้ว ตีไฟเลี้ยวน้ำเพลินครับผมเพิ่นพาตีไฟเลี้ยวผู้เพิ่นพามา ก็ต้องไปตาม อันนี้ดอกอย่างครับเรียงๆนี่ เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง ทางงาม เราถึงบ้านเมืองกันเจ้าละ ไปใส่มาใส่ก็อย่าลืมผ้าปิดจมูกนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันโควิด ถ้าเจ้าการ ให้ป้องกันไว้ สำหรับผ้าปิดจมูกครับ หรือแมสนี่เอง เขาต้องติดกระเป๋าไว้พร้อม ถ้านั่นถูกจับปรับแน่นอนครับผมอยู่ไต้หวันนี่เขาเจ้าเอาจริง ปรับแท้ๆ เข้าถนนแล้ว เข้าถนนสี่เลนวะเพื่อน ไประวังระวังกันครับ ถนนสี่เลนแล้วครับผม ที่เขาในตัวเมืองกับเจ้าแล้ว ต้องหันลงเขาอยู่ ยีน้ำกลจักรยานเบาเดีย แต่สั่นที่บ่ทันเพิ่นเนี่ยท่านเพิ่นพาเลี้ยวบ่เลี้ยว <laughs> ผู้เพิ่นพามาครับผมเพิ่นพาเทียหนึงแล้ว เพิ่นมาเทียหนึงแล้ว เขาบ่ได้มาเทียเขาก็ต้องเลี้ยวตามเพิ่นฮะ เพิ่นไปไสเขาก็ต้องไปตาม ไปดูกันครับ ว่าสวยงามแค่ไหน อ้าวครับ พอรถมอไซค์แปลกๆอีกแล้วครับผมทั้งคันนี้แน่นอนครับผม นี่ครับผมที่ชมบ้านเมืองนะเจ้า ก็เจ้าโรงงานก็เจ้าปิด โอ้ ต้องตีไฟเลี้ยวครับ แล้วเจ้ารถมากหนาเขาก็ต้องเบรก เขาเจ้าเลี้ยวครับเขาก็ต้องเลี้ยวตาม ไปน้ำถนนแคบๆคนพาไป คนชำนาญเส้นทาง เอามายังหลงเลยครับเนี่ย ตีไปเลี้ยวทีนึง ไปครับผมโอ้ป่าไผ่ทั้งนี้หลายนะครับ คนบ้านเมืองเขาเจ้า วันอาทิตย์เขาเจ้าอยู่บ้าน อันนี้ทางขึ้น นั่นเขาเจ้าเป็น ตอกอกแตกแอกครับเป็นจังไดวะ อันนี้ออกถนนใหญ่แล้วครับผมถนนใหญ่ เขาต้องข้ามไปฝั่งนั้นนี่ครับนี่ เห็นป่ะ เขาต้องข้ามไปฝั่งนั้น ข้ามไปฝั่งนั้นครับผม มาแล้วข้ามมาฝั่งนี้แล้วไปครับผมเบิ่งครับผมตอนนี้รถแล่นอยู่ที่50กว่า60บ่ได้แล่นเร็วครับแล่นค่อยๆค่อยๆแล่น นี่ครับผมเจอไฟแดงในเมืองครับในเมืองเจ้าแล้ว ในเมืองเจ้าแล้ว เหลือแต่ไปทะเลครับวันนี้ วันอาทิตย์เขาเจ้าก็เงียบเงียบแน่เขาเจ้าหยุดปิดโรงงานหลาย เขาเจ้าไปเที่ยวกันเขาก็มาเที่ยวกัน ครับผมทีมงานปั่นจักรยานกับปั่น ของไก่ นี่ครับผู้น้ำหนา บ่าวกอบน้ำหนา บ่าวเดียรถแรง ผู้น้ำหนาครับผม อันข้างหน้าบนมอไซค์เลยครับจักรยานเหมือนกันครับผมจักรยานไฟฟ้ากัน เพิ่นสีน้ำไรโอ้ วันเล่นเพิ่นเล่นสงกรานต์บ่แม่น เลยครับผม
ไก่กันนี่
ฮะ
ไก่กันนี่
จากโลแล้ว
17
17 โลแล้วครับผม โอ้ไก่เติบอยู่ครับผม17 โลแล้วไปครับทางนี้ ลอดใต้สะพานมาครับผม นี่ ลอดใต้สะพาน เราขอบผลพาลอดใต้สะพานมาโบโลผมกับโบโลเส้นทางกัน เลยครับผมใต้สะพาน มันเป็นทางด่วนครับทางเครื่องเป็นทางด่วน จักรยานบ่สามารถขึ้นไปได้จักรยานมอไซค์บ่สามารถขึ้นไปได้แต่ว่าเขาก็ลงข้างล่างเอา แล่นอยู่ข้างล่าง ตอนนี้มาถึง18 โลแล้วครับ เดินทางมาถึง18 โลแล้ว ไกลเติบอยู่ครับบ่แม่นใกล้ๆ เลาะริมทะเลแล้วครับนี่เดี๋ยวเห็นทะเลแล้ว ทะเลบาหลีครับผม มาถึงทะเลบาหลีกันแล้วครับวันนี้ ตอนนี้เลาะทางเขาหาทางเขา19 กิโล ไปครับผมไป อันนี้ของใส่เป็นใน โรงไฟฟ้าวะครับนั่นวะวันจำไม่ผิด โอ้ หรือโมแมน เบิ่งครับผมลิงโข9 กิโล ต้าเหยียน12 กิโลครับผม อ่านไปตามนั้นทึ่ง เพิ่นเลี้ยวครับผมหาเลี้ยวลง นี่แหละครับผมเห็นทะเลกันแล้ว ตอนนี้วะ แวะพักครับ ในห้องน้ำโอ้บ่ นี่ครับผมแวะพักเบื้องน้ำทะเลก่อน แวะพักดูน้ำทะเลก่อนครับผมพูดครับผมน้ำทะเล เบื้องรถ
เอาครับผม เอามาคลิปนี้แล้วครับผม มาฮอดแล้วทะเลอยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับ เอามาคลิปนี้ครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องประมวลคนหนองตูมเนี่ยครับผมสิเฮ็ดคลิป ไอ้ ทะเล ไปเที่ยวทะเลไปไสแน่ให้เบิ่งอีกต่อ สำหรับไอ้คลิปนี้ ขอบคุณครับบ๊ายบาย